สวัสดีครับ บี วาย ช่างตุ้มครับ วันนี้ นะครับต่ออีกเครื่องหนึ่งวันนี้ห้าเครื่อง เครื่องนี้ นะครับ เป็นเครื่องที่ผมมาขายขายไว้นะครับ ก็น่าจะใช้งานได้ สามปีแล้ว เครื่องก็ยังสภาพดีอยู่นะครับพ่อก็ดูแลรักษาดี วันนี้นะครับ มันสับไม่ติดนะครับ ก็คาปาสตาร์ทครับ แบตหมด ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆเลยนะครับ ให้คนเข้าใจก็คือคาปาสตาร์ท ผมเปรียบเทียบใส่แบตเตอรี่รถนะครับ ก็คือถ้าสตาร์ทไม่ติด ก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ ครับ ก็เปลี่ยนคาปาสตาร์ทคาปาสตาร์ทเหมือนแบตเตอรี่ครับ แบตเตอรี่หมดก็สตาร์ทไม่ติด
ไปร้านลงเร็วเลย มันเอาไปไกลสิบ
ก็เปลี่ยน สาเหตุนะครับ สาเหตุที่ ที่คาปาสตาร์ทพังหนึ่งนะครับ กรอบพัดลมของพ่อนะครับ มันทะลุนานแล้วนะครับ มันเป็นฝุ่นเข้าไปจับอยู่ตรงกล่องสวิตช์นะครับ สับสีสับบดนะครับ มันก็เลยลามมาใส่มอเตอร์นะครับ ถ้าเครื่องของลูกค้านะครับ ท่านใดนะครับ ที่ เสียหรือว่ามีฝุ่นออกมาอย่างนี้นะครับ เครื่องสีข้าวนะครับ มอเตอร์นะครับ เวลาเจอลำ เจออะไรนะครับ มันจะเหนียวแล้วก็ร้อนนะครับ ก็จะทำให้ เกิดการช็อตวงจรได้นะครับ แล้วก็ทำให้ ทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะ ถ้ามีปัญหานะครับ ให้รีบปรึกษาช่างนะครับ หรือว่าให้สังเกตนะครับ หรือว่าถ้าใครรู้อยู่นะครับ ว่ามันมีอาการเป็นยังไง ก็ ซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ อย่าให้มันพังจนใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวมันจะเป็น แทนที่เราจะเสียน้อยๆนะครับ เราจะได้เสียมากขึ้นนะครับ อันนี้ ไม่เป็นไรครับ ที่แรกมอ ที่แรกพ่อบอกอาการไม่ถูกครับ ผมคิดว่ามอเตอร์ไหม้แต่ผมมั่นใจนะครับ ว่ามันไม่ไหม้นะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับ ผมขายมา นานมากนะครับ ยังไม่เจอมอเตอร์ไหม้นะครับ ที่ผมไปติดตั้งแล้วก็สอนลูกค้าใช้งานอย่างถูกวิธีตั้งแต่วันแรกนะครับ อันนี้สามปีแล้ว ครับ ก็ซ่อมเสร็จนะครับ ใช้งานได้ปกติแล้ว ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของ บี วาย ช่างตุ้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ